ทันทีที่ภาพปรากฏออกมา โลกออนไลน์แทบระเบิดกองทัพไทยเดินหมากเหนือชั้นใช้สแลนดำปิดแนวรั้วบริเวณช่องจอมปราสาทสำคัญตรงชายแดนเขมรจนฝั่งตรงข้ามถึงกับโวยลั่นว่าเหมือนถูกขังในถ้ำมืดนี่คือเกมการเมืองการทหารที่พลิกเกมศึกสายตาและกลายเป็นจุดเดือดที่ทำให้เขมรกรี๊ดแตกทั้งประเทศ อย่ากระพริบตาเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้คือเรื่องจริงที่สั่นสะเทือนวงการความมั่นคงและคุณจะไม่อยากกดออกแน่นอนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และร่วมวิเคราะห์ไปพร้อมกันว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบในศึกครั้งนี้การใช้สแลนดำของกองทัพไทยไม่ใช่เพียงการปิดกั้นทัศนวิสัยธรรมดาแต่มันคือการสื่อสารเชิงยุทธวิธีแบบตรงไปตรงมาที่บอกว่าเราคุมเกมนี้อยู่การทำให้ทหารเขมรไม่สามารถสอดส่องภายในชายแดนไทยได้เปรียบเหมือนการบังคับให้คู่ต่อสู้ต้องนั่งอยู่ในความมืดขณะที่ฝั่งไทยกลับมีมุมมองที่ชัดเจนกว่าเดิมทุกการเคลื่อนไหวทุกการจัดกำลังถูกทำให้เขมรตาบอดชั่วขณะและนี่คืออาวุธเงียบที่แรงยิ่งกว่าปืนใหญ่เสียงโวยวายจากฝั่งเขมรว่าเหมือนถูกขังในถ้ำสะท้อนถึงความอึดอัดความกลัวและความเสียเปรียบในเชิงจิตวิทยาการที่กองทัพไทยเลือกใช้สแลนดำปิดล้อมแนวรั้วช่องจอมคือการตัดขาดเขมรออกจากภาพจริงไม่ให้เห็นว่าฝั่งไทยกำลังเตรียมอะไรอยู่วิธีนี้ไม่ต่างจากการเล่นหมากรุกที่ฝ่ายไทยเลือกเดินหมากด้วยการปกปิดข้อมูลสร้างความสับสนให้คู่แข่งจนไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าก้าวต่อไปคืออะไรเบื้องหลังยุทธวิธีนี้กองทัพไทยมองการไกลอย่างยิ่งเพราะสายตาคืออาวุธสำคัญในสงครามสมัยใหม่การปล่อยให้เขมรได้สอดส่องย่อมทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ทิศทางแต่เมื่อถูกปิดกั้นด้วยสแลนดำเขมรต้องพึ่งเพียงข่าวลือหรือสายลับซึ่งไม่แม่นยำและเสี่ยงต่อความผิดพลาดมหาศาลความไม่แน่นอนนี้แหละที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามถึงกับเดือดดาลจนใช้คำแรงๆออกสื่อสื่อเขมรบางสำนักถึงขั้นกล่าวหาว่าไทยกำลังกักขังพวกเขาทั้งที่แท้จริงแล้วนี่คือการป้องกันตนเองของไทยเพราะตลอดหลายเดือนที่ผ่านมามีรายงานข่าวลับว่าทหารเขมรพยายามใช้กล้องส่องระยะไกลและโดรนเล็กๆแอบสอดแนมเข้ามาในพื้นที่ชายแดนการปิดแนวรั้วด้วยสแลนจึงไม่ใช่เพียงการบังสายตาแต่คือการตัดช่องทางสอดแนมเชิงเทคนิคอย่างเฉียบขาดน่าสนใจยิ่งว่าฝั่งประชาชนไทยที่อาศัยอยู่บริเวณช่องจอมกลับรู้สึกอุ่นใจขึ้นเพราะไม่ต้องตกเป็นเป้าให้ถูกสอด ส่องแบบเปิดเผยตลอดเวลาการมองเห็นกันชัดเจนข้ามรั้วบางครั้งอาจสร้างความอึดอัดการมีฉากกั้นเช่นนี้ช่วยให้ชาวบ้านรู้สึกเหมือนมีเกราะป้องกันเพิ่มความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตประจำวันมากขึ้นในทางกลับกันเสียงสะท้อนจากฝั่งเขมรคือความรู้สึกเสียศักดิ์ศรีเพราะก่อนหน้านี้พวกเขายังสามารถชะโงกดูความเคลื่อนไหวฝั่งไทยได้ตลอดเวลาแต่วันนี้กลับถูกบังจนมืดสนิทภาพความได้เปรียบถูกพรากไปในพริบตาความคับข้องใจนี้เองที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงในสังคมเขมรว่าทำไมกองทัพตัวเองถึงปล่อยให้ถูกกดดันทางจิตวิทยาเช่นนี้หากวิเคราะห์ในเชิงยุทธศาสตร์การกางสแลนดำไม่ใช่เรื่องเล็กมันคือการควบคุมพื้นที่ข้อมูลข่าวสาร Information Control เมื่อฝั่งไทยปิดกั้นภาพที่อีกฝ่ายจะเห็นย่อมทำให้เกมเจรจาและเกมการทหารในอนาคตมีแต้มต่อทันทีทุกข้อตกลงและทุกการพูดคุยจะมีน้ำหนักมากขึ้นเพราะไทยคือฝ่ายที่มองเห็นทุกสิ่งขณะที่เขมรถูกทำให้มืดบอดโลกออนไลน์ฝั่งไทยต่างยกย่องว่ากองทัพไทยคิดเกมได้เหนือชั้นขณะที่ฝั่งเขมรกลับเต็มไปด้วยความโมโหและการโจมตีทางวาทกรรมแต่ยิ่งโวยวายก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความหงุดหงิดและเสียเปรียบใน ถานการณ์นี้ผู้เชี่ยวชาญบางรายถึงกับระบุว่านี่คือชัยชนะเชิงจิตวิทยาที่สร้างความปั่นป่วนในแผนการของเขมรอย่างชัดเจนสิ่งที่เกิดขึ้นยังกลายเป็นบทเรียนสำคัญต่อทุกประเทศว่าสงครามยุคใหม่ไม่ได้วัดกันเพียงกองกำลังหรืออาวุธหนักแต่วิธีคิดและการใช้จิตวิทยาต่างหากที่ทำให้ฝั่งหนึ่งสามารถกดดันอีกฝ่ายได้โดยไม่ต้องลั่นกระสุนแม้แต่นัดเดียวและไทยได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถพลิกเกมได้ด้วยการใช้เพียงผืนสแลนราคาถูกแต่มีพลังมากกว่าเรดาร์ในบางมิติท้ายที่สุดความเคลื่อนไหวที่ช่องจอมครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างแรงสั่น สะเทือนในระดับท้องถิ่นแต่ยังสะท้อนถึงความขัดแย้งและการชิงไหวชิงพริบระหว่างประเทศที่ยังคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลาการที่เขมรกรี๊ดแตกจนโวยวายเหมือนถูกขังในถ้ำแท้จริงแล้วไม่ใช่เพียงความอึดอัดของทหารแนวหน้าแต่คือสัญลักษณ์ว่าประเทศไทยเดินเกมได้อย่างชาญฉลาดและพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในสมรภูมิชายแดน เมื่อมองลึกลงไปในเกมเชิงยุทธศาสตร์นี้เราจะเห็นชัดว่าไทยกำลังใช้การควบคุมความได้เปรียบเชิงภาพลักษณ์เป็นอาวุธสำคัญเพราะในสนามรบสมัยใหม่การสื่อสารออกสู่สาธารณชนมีความหมายไม่แพ้อาวุธจริงการที่เขมรถูกบังด้วยสแลนดำจนมองไม่เห็นคือการสร้างภาพจำที่บอกว่าเขมรถูกกักขังและเสียอำนาจทันทีแม้ไม่ได้มีการสู้รบแต่สังคมก็รับรู้ว่าไทยกำลังถือไพ่เหนือกว่าความรู้สึกพ่ายแพ้ทางภาพลักษณ์นี้อาจบั่นทอนกำลังใจทหารแนวหน้าและกระทบต่อการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาในระดับสูงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ความเคลื่อนไหวขัด ห้องนี้ยังแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวที่รวดเร็วของกองทัพไทยในสถานการณ์จริงการกางสแลนดำไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคง่ายๆแต่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ที่เข้าใจสงครามยุคดิจิทัลเพราะทุกการมองเห็นคือข้อมูลและทุกข้อมูลคืออำนาจการปิดสายตาของเขมรคือการยึดอำนาจข้อมูลกลับคืนมาให้ไทยหากมองในระดับนโยบายนี่คือการย้ำเตือนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ชายแดนเป็นจุดอ่อนแต่จะใช้ทุกรูปแบบเพื่อรักษาความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์เสมอในขณะเดียวกันความกังวลของเขมรที่เปรียบเทียบสถานการณ์นี้ว่าเหมือนถูกขังในถ้ำยังสะท้อนถึงความเปราะ บางของระบบข่าวกรองและการจัดการข้อมูลข่าวสารของพวกเขาเองเพราะถ้ากองทัพมีระบบสอดแนมที่แข็งแกร่งจริงการถูกปิดด้วยสแลนธรรมดาไม่ควรทำให้เกิดความตื่นตระหนกขนาดนี้แต่ความจริงที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามมันเผยให้เห็นถึงช่องโหว่ใหญ่ของเขมรที่ยังพึ่งพาวิธีการเก่าไม่สามารถปรับตัวทันกับเกมการข่าวสมัยใหม่และนี่คือสิ่งที่อาจสะท้อนออกมาเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตท้ายที่สุดเกมการกางสแลนดำครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแนวรั้วช่องจอมแต่จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของการชิงไหวชิงพริบในภูมิภาคต่อไปทุกประเทศรอบข้างต่างจับตา มองว่าไทยสามารถใช้วิธีการเล็กๆแต่ทรงพลังจนทำให้เขมรเสียศูนย์ได้อย่างไรมันคือบทพิสูจน์ว่าการสงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนรถถังหรือจรวดเท่านั้นแต่ขึ้นอยู่กับความฉลาดในการคิดการวางหมากและการควบคุมข้อมูลไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพร้อมรับมือทุกเกมไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะโวยวายหรือกรี๊ดแตกเพียงใดก็ตาม